มา พันร้อยเลยสตาร์ท
สตาร์ทพันร้อยบ่
อืม สิซ้ำเลยครับ
งาม
อันนั้นไม่บ่หอยว่าดินดอก
เออเฮ้ย
สามไก่เลยครับเลย
ได้ไก่งาม
ไงวะ เอ้ยตัวเดียวตัวเหี้ย เออตัวนั่นแหละ
ทีเด็ดครับ
ตระกูลต่อครับ งาเทาครับ
เออแข็งเด้อ
มีฟิวครับ สามสี่ห้า
ปวดนะ
งูสิงครับ
เอ้ย
นี่ก็เอียงก่อน แง่เขี้ยแล่นเขี้ยเฮิน
อืม
โอ้ติดเลยมัน ตีค่อยนึง ผมติดเลยครับ โอ้ยเสียดายเด้
คืองามเถอะวะ
อุ้ยห่วย ไอ้สายในตระกูลดูครับที่เอ็นไฟเคยแพ้ให้ เอาส่งเอาห้องเฮียนหนูให้นี่ละ อยากลอกก็ลอกบ่อยากลอกก็ตีด้วยครับว่าลูกสไตล์ครับ
ให้เจ้าจับเจ้าจับหันหันหลังดู
อยากเจาะ อยากโจะก็โจะครับ
เท่าเหล็ก
โอ้ยไก่น้อย ขี้ยังแข็ง ก็มาให้หมื่นสองวันปล่อยอยู่
อันลูก
ขายสองร้อย ให้ดูเวลามันเลยสิแล้ว ไอ้โหนงไอ้โหนงเฮ้ยไอ้โหนงว่า
ลูกพ่อครับ
แต่ยังมีไก่แถวบ้านนี่ตายไหมครับ
อือหือ
หน้าตายังสดใสอ่ะ
ยังว่าไปอีกอะ
อีเนี่ยไม่เกี่ยว
งามจริง
ไม่ดีตรงหน่อย ว่าตอบเลยครับแต่เอาตีนตีมาอัน เป็นสอง
งามอีหลีล่ะ
ลูกคิงไปดูครับ แม่คิงไปดู ซีเอสไฟโอเคแฮะครับ